ถ้าไม่ฝั่งทนก็เก็บมาทำกันเอง
อ่า
ก็จะขับรถกลับ
อ่า
แต่เขาก็ไปง้อเราเอง
อ๋อ
จะทำมันจะมีรุ่นพี่ป .5 ป .6 ไปง้อกลับมาสอน
อ่า
เบกกี้เขาอยู่ประเทศอะไรครับ
อังกฤษค่ะ
เป็นคนอ๋ออังกฤษเนาะ
เป็นทหารอังกฤษค่ะ
โอ้โห
เกษียณแล้วค่ะมาอยู่บ้าน ก็มีแต่เงินเกษียณแหละค่ะเขาเก็บเงินเขาทำให้หลายปีอยู่
ครับ โอ้เกษียณ
ได้เงินเกษียณมาทุกวันก็เก็บทำทีละนิดทีละหน่อย
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ได้เอาเงินก้อนไม่ได้เอาอะไรมา
จ้ะ มาอยู่เมืองไทย2 ปีแล้ว
มาอยู่เมืองไทย10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วเหรอแต่ช่วงเป็นทหารก็มาอยู่แล้ว
จ้า
แล้วก็พอเกษียณ
หนูเปิดบาร์อยู่พัทยาค่ะบาร์เบียร์แล้วก็ ขายบาร์มาอยู่นี่กันค่ะ
อ๋อบาเบียที่พัทยา แล้วก็แบบเบื่อแล้ว
มันก็อย่างว่าแหละเนาะสังคมใช่โควิดด้วย
เจอโควิด
แต่ว่าหนูมา
ต้นทุนเราก็จะน้อยหน่อย
ทำช่วง โควิดพอดีค่ะ
อืม
แล้วก็ขายบาร์เบียร์ก่อนได้ก่อนโควิดก็เลยได้
ไปมาหลายสิบล้านไหม
โอ้ไม่ถึงหรอกค่ะไม่มีถึงขนาดนั้น
โรงเรียนประจำอำเภอ
บาร์อยู่พัทยาค่ะขายไม่กี่แสน
ครับผม มาอยู่บ้านเราดีกว่าเป็นคนบ้านทุ่งพญาเลยป่ะ
เป็นคนทุ่งพญาค่ะ
โอ้
เกิดที่นี่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ เกิดที่นี่เรียนที่นี่ตั้งแต่เด็ก
ทำเอกสารส่งกรมแล้วก็
จ้ะ นี่เขาบรรทุกไม้โยคามาด้วย ไปแล้ว
ใช่ใช่ถ้าทาง
โอ้โหนี่
ชุมชนผ่านชุมชนมาผ่านตัวแทนหมู่บ้าน
เอาแล้วครับ Pizza โอ้โหทำเองเลยครับอบเองเลยนะนี่เตาอบนะเบิ่มเลยนะเนี่ย
เพราะมันมีแบบเป็น center ว่าทำอ๋อในนามของชมรม
แป้งนวดเองค่ะ
แล้วนวดเองด้วยแป้ง
นวดแป้งเอง
ส่วนใหญ่ลูกค้าเราเป็นคนที่ไหนครับ
ส่วนใหญ่ทั้งไทยทั้งต่างชาติค่ะ
เนี่ยพอได้
คนที่มาเที่ยว
ใช่ค่ะแล้วก็มีเพื่อนกันที่เป็นต่างชาติ
ก้อนแรกมาแล้วก็อาจจะทำเป็นชมรมเป็นปีถัด
อ่า
ครับ
ไปพอ
เขาก็จะ
ผม
เพื่อให้เขาได้เห็นผลงานว่าเนี่ยชมรมเราเป็น
ชอบพาครอบครัวมานั่งทาน
แล้วทีนี้ถ้ามีที่พักเขาก็อยู่กับเราหลายวันเลย
เราไม่มีทุนทรัพย์ที่จะตั้งชมรมเพื่ออุปกรณ์ในการซ้อม
จ้า บางคนที่เขามาเขาไม่มีบ้านยังไม่มีบ้านไม่มีอะไรเงี้ยเขามีแฟนแถวนี้เขา
ทั้งชุมชนทั้งเด็กอย่างเงี้ย ก็เลยก็เป็น
ไม่เอาชมรมมันต้องได้แบบชมรม
ก็มาอยู่เป็นเดือนก็มี
แล้วเราคิดเป็นรายวันหรือเป็นรายเดือน
คิดเป็นรายเดือนเลยค่ะ
ปกครอง
เดือนเท่าไหร่อ่ะ
เป็นรายวัน
บ้านมาอะไรเงี้ยที่เขาเริ่มมาเป็น
คิดเป็นรายวันค่ะ
วันละ
แล้วแต่คน
เอาเด็กๆมาเป็น
อ๋อ
ค่ะวันละ500
สมาชิก แล้วเราก็มีทางว่าเราทำแบบนี้แบบนี้
ครับผม วันละ500 บาทเท่านั้นเองถูกมาก
ฮัลโหลจ้า
ขอแนะนำของชมรม
พี่เขา
นี่กำลังทำห้องพักอีก 7 ห้อง
ไป
ว่ายังไงจ๊ะพอดีอันง่ายคือว่าจังไรคะ
เขาบอกว่า อันนี้คือ เขียนไปเลยว่าโดมต้องการเท่าไหร่
อืม
อ่าพื้นที่ตรงไหน
แล้วก็อุปกรณ์
ดีจ้า
พื้นที่ตรง
มีแต่หาดใหญ่179